มาตรงเอ๊ะ พอ มันเด็ดแต่ว่ามันหดน้ำหดมันมันหด หดก็จะมาหด น้ำแห้งขนาดนี้ แต่ก็ปล่อยมา แดดเขาแดด พอแดดเนี่ยก่อน มาสั่งโกมีที่ถ่ายตกฝน ถ้าว่าจะตกจะตกหายซับ มันก็ฮ้อน ออกไปไหนก็ไม่ได้ฮ้อน มีธุระจำเป็นต้องออกไปไหน ฮ้อนก็ไม่ ก็นำก็ไม่ใช่ไหม ต้มปลากระเหลี่ยงหมด เพราะขนาดเก้าไงเนี่ยพอดู ขนาดเก้าไงนะ มันได้น้ำบ่ คนขานี่คำตก นั่นเด็มได้แมงเขาเนาะ มึงได้แมงว่าเขาเนาะอันมีกี่สักอย่างกว่าหยามึงนั่นหอย หอยหยา เออ ฮะ ฮู้มคำจะได้ มานี่แล้ว คนได้ก็ได้มันเจ้ามันจะเป็นหันเย็นอยู่ มันจะหอด ฮะ ฮะ ป้อมไหน ป้อมมันอย่างมึงน่ะป้อมคำเบิดแต่กูนี่จะหดเก่าทุเรียนก็ยังมันนี่ก่อน มันมีก็นำให้นั่น เพราะเคาะเอาน้ำนั่นมันเย็นแล้วมัน ทำเบิดเบิดกับปั๊มมันไง ใคร มันได้ไปใหญ่กำดิตะวะ ฮ ก็มา ก็มาวันนั้นปะลู
ฮะ ผมบ่ได้ไปชัดอะไรอีกมันรู้ไผ
เอ๊ะสัตว์มันถือก่อนเนี่ยมันเบิดสาวสิบบาทก็คือมันไป
ฮะ
มันเบิด
นี่ไง
สัตว์ท่านเนี่ย
มาเอาเลย
กระสิบบาทกระปอกอะ
ว่าไก่ไป ชักเล่นไก่แม่มึงมีใครชักหน่อยกลับมาเสียสามบาทก่อน
มันไกลแหน่
ไม่ช็อตเลยค่ะ
เอามึงไปบอกมัน
ไปบอกนี่ก็ยังกูนี่ไปทัดให้
อย่างก็ได้มึงแน่เนี่ยอย่างก็เนี่ยป่า ป่าหยัน
ปลาปลานินน้อย
มึงไปงมเหมียงน่ะ
ก็มีอย่างนี้ค่ะ
มันมีปลาใหญ่กะ
มันก็ถ้าจะมีอยู่เดี๋ยว คือกันเนี่ยป่าลงมามีรุมนู้นนะ
นก ตัวใหญ่ๆมันพอแม่นกันน่ะ
ไหน
นกไอ้หยาน่ะคอยาวตะอึ้งกะอังกันน่ะ
ผมต้องกินหอยแล้วกัน
กะน่าก็กินมันป่าเปิดเพื่อกินหมดกะ
กินปลาเปลือกกินเมื่อกา
มึงว่าเอาไปเลยบะ
คืออะไรอยู่จะได้เดี๋ยวมันก็มาครับ
ผมจะว่าว่าจะได้ว่าอันไหน ก็จะไม่งมงมมันน้ำนักอยู่
เดี๋ยวเรามา
แต่แต่ว่าถ้าน้ำแห้งกับมันตันมันล็อกมึงอะ
เขาจะกินหอยทุกวันอ่ะ ปลาเปลือกปลาน้อยนะ
โอ้หอยอันนั้นมันนี่หอยหอยหอย
หอยเชอรี่มันกินอ่ะ
หอยจูบมันอันเดี๋ยวกูมันน่าจะมาขุดเอา โมแล้วไม่ได้เหงาแทนที่ก็จะตกกับตกไปเดี๋ยวจะเปิ้นได้
โอ้ยเปิดน้ำมันเปิด โอ้ยเปิดแต่ว่าว่ามันหันมาลูกมีน้องก็
มันใจเด็ด
ฮะ
มันกว่าจะพูดมาได้นะมันเชื่อนั่นนี่นะ ว่าอันที่ผู้ยืนบอกกูเพียมันจะพูดมาเมินอยู่ ก็มันแห้งนะมันแห้งตลอดแห้งแห้งหมดเหรอ มันอยู่ๆมันจะมาอะไรจะได้ อ๋อก่อยทะลุมั้มบอกขี้ยาหัน วันสองวันปุ๊บ
นี่พกมา
อืม โอ้เขาเย็นหันลืมไปเอ๊ะบาดำอยู่ดีๆ
นี่แล้วเข้า
ไปมาซอยอย่างใส่กูนี่ไป ได้เข้าแล้วก็บอกยิ้มยิ้มกัน ดำยิ้มกันเนี่ย ยิ้มไป อย่าเคี้ยวแอะ
ต้นอย่างสองต้นเลยคนนี้มันดอกนี่
โหกูเดียวกูเดียวกูโหกูเดียวเขาก็ยาง
ม่วง ก็ยากูหดได้ว่าคนซื้อนี่ลูก
หมองแอมหูแกโต
ม่วงหาส้มมาส้มเงาอ่ะ
ส้มปอ
กูว่าม่วงปลาว่ะ
ส้มปอแถมปออันซุกกำลำบ่เอ๊ะดำอยู่ดีๆ
ม่วงปลาเลยจ้ะ
ไปซื้อกำหมวกไปซื้อแกนน้อยมาน้อยลำจีหยังพอจะหมวกปลานี่ อ๋อแต่ห่อนว่ามงโคตุ้มลูก
นี่ก็มีนี่น้อยอะนั่นอ่ะ
ไอ้ไอ้อย่ามาหดนะมี
มีอยู่ พักโคตรได้อยู่
เอาเรียนหดได้อยู่รหัสพดหนึ่ง
โอ้ จัดได้อะ